สวัสดีค่ะเห็นไหม บอกให้เอื้อยอุ้มนะคะ
อ้าวไม่ได้จริงไหนล่ะบัดนี้
อ๋อ
ทางหลวงหมายเลขสองสี่ไปทางใหญ่อย่างเดียวมันไม่มีทางออกอยู่แล้ว จะมาจากเพชรบูรณ์มันมีแต่ทางทางหลวง สายหลักอย่างเดียว นะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อืม หนาว <laughs> เห็นน่ะ หนาวแห้ง
อุ๋งอิง
ระวังไฟช็อตลูก รอก่อนลูกรอก่อน
ปล่อยให้เพิ่นย่างหลินนะ
รอก่อนนะระวังไฟนะลูก
เบรกเบรกลูกอย่าเดินเลยเบรกเบรกด้วยลูก
เดี๋ยว <laughs> เออ
มันไม่มีแป้นนะทางนี้อ่ะ
เออ
เอาแม่แม่บีแม่ คงงามมาสั่น
ขอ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 หน่อย นั่นนั่นเห็นบ่น่ะ ไผล่ะไผล่ะ ฮะ โอ้โอ้แม่
ไว้ไว้ไว้อลิสอลิสลูก ไม่เดินนะ เออ เอาวางแจปเปิล เออ แจปเปิลเจ็บดัก อ่า
ก็หนาวเลยเด็กน้อยอ่ะ เอิ้นไปน่ะ เอาไปเอิ้นเพิ่นเสย
อ๋อ
อลิเรียกพี่ฟานสิ
ได้ หวานมากลูก
เช็ค
อลิสอย่าดื้อนะลูก
ขออนุญาตประกาศนะครับ ท่านใดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรบกวนออกด้านนอกก่อนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะได้จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับ ท่านใดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ รบกวนออกด้านนอกก่อนนะครับ ทางคณะกรรมการจะได้จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
เช็ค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 ว้าวว้าว ว้าว
อ้าว
เย่ ทดสอบ เอาขอความร่วมมือจากแฟนๆเด้อ ครับขอความร่วมมือครับ
อ๋อเนาะ
ให้กับทางคณะกรรมการจะได้ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องอย่างสะดวกสบาย ครับ เอาเรียนเชิญ
ไปขายตัวก่อนนะคะน้องก็จะต้องเข้าไปข้างในก่อน
ครับขอความกรุณา ครับผม ให้ความร่วมมือครับงานนี้เป็นงานการกุศล ครับเพื่อหาเงินสั่งโดมให้กับทางโรงเรียน
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน
ครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือจาก